คุณน่าจะได้เห็นหน้ารำพรตอนที่รู้ว่าผมสั่งดอกไม้นี่มาให้คุณแก้ว <laughs> ทำเป็นปิดร้านเลี้ยงผู้ชาย นี่โถ่เอ้ยแค่ดอกไม้ช่อหนึ่งไอ้กระจอกนั่นยังไม่มีปัญญาซื้อให้เลย แล้วยังจะโง่ดูไม่ออกอีกนะว่าไอ้ผู้ชายนั้นมันอยู่ด้วยเพราะเงิน
บางทีผู้ชายคนนั้นอาจจะรักคุณลำพรจริงๆก็ได้นะคะ
<laughs> ไม่มีทางหรอกคุณแก้ว
ทำไมล่ะคะ ที่คุณยังรักคุณลำพรเลย
เคยครับ คุณแก้วต้องใช้คำว่าเคยมันเป็น past tense มันเป็นอดีต แต่ตอนนี้ ผมไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ถ้าคุณไม่รู้สึก คุณคงไม่ตั้งใจพาแก้วมาเจอคุณลำพรที่นี่หรอกค่ะ